แผนที่ดิ มันเขียนว่าอะไรอะวัดสัง
วัดสัง
วัดสังฆวาสซ้ายมือโบราณสถาน พระพุทธบาทภายหลวง ด้านซ้าย
มีแต่ป่า จะมีแม่น้ำ เป็นเจดีย์เก่าๆแบบเป็นนี่เนาะ ถ้าคนไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบ แต่ถ้าคนชอบไปยังไงเขาก็ชอบ มีไม่กล้าพูดถึงไอ้นี่ ประวัติ
เดี๋ยวมันจะผิดใช่ไหม
ใช่แต่มันเพี้ยน แม้ทางชื่อวัดอะยังไม่กล้าพูดเลย เดี๋ยวมันผิด
เส้นทางจักรยาน
คุณได้มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
เนี่ยนะ
เนี่ยมันต้องเข้ามาไหว้ในนี้ที่มันมีที่จอดรถ
เนี่ย จอดเนี่ยเนี่ย
แล้วเขาก็ไม่เปิด
อ้าว
เดี๋ยวรอดูรถทัวร์คันข้างหลังก่อน
เขาไม่เปิดให้เข้าอ่ะ
จอดตรงนี้เปล่าวะ น่าเป็นอันนี้นะ ไป
ว้าวดูนู่นดิสวยมากอ่ะ
เนี่ยมีรถเมล์อยู่ข้างหลังมีดูรถเมล์ข้างหลัง
เมืองโบราณเก่า
ต้องซื้อตั๋วรถ
เก่าก็เก่าจริงๆเก่ามากๆเลย เขาบอกว่าต้องปิดแมส
อุ้ยลืมเอาผ้าปิดปากมาอีกแล้ว
อุดปากถ้าไม่อุดปากก็ไม่ต้องเข้าไง เนี่ยห้องน้ำ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย มีน้ำสะดือด้วย มีบ้านเรือนไทยสวยมาก พ่อสวยไหม ข้างในมีอะไรเหรอ ลองเปิดเข้าไปดู โอ้ อ๋อ มีแต่ของโบราณ ของโบราณเก่าๆ โอ้
พระมหากษัตริย์ราชวงศ์สุโขทัยเนี่ยเจ้าเมืองสุโขทัย
ตำนาน อืม
พ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนบางเมืองพ่อขุนรามคำแหงพระยาเลอไทยพระยา หัวนำถุน พระมหาธรรมราชาที่1 2 3 4โอ้1,200 1,700โอ้เกือบ 1,700 1,800 1,900 2,000
กี่ปีแล้ว
เกือบ800 ปี700 กว่าปีอยู่ตรงนี้ กำเนิดของมอ
ทำไมดูสะอาดสะอ้านจัง
เข้าไปดูได้เป็น นิทรรศการ
อ๋อเนี่ยร9
เมื่อรอก้าก็เคยมาเที่ยวแล้ว
ทำไมเขาบอกว่าให้ยืนตรงนี้ทำไม
จึงปุ๊บก็เดี๋ยวจะมี เราต้องแตะมา
อืม
ไม่ใช่
วิกก็ออกแล้ว
อืม นี่เอง
โอ้เป็นสิบสิบที่เนี่ย
ไปไม่ไหวมันเยอะก็
เยอะมากเลย
เอาที่สำคัญ
มีตั้งกี่ที่อะ40 กว่าที่
ทำไมรถทัวร์เขาไม่จอด
อุ้ยรถทัวร์มาไวไปไวมากเลยดูดิ
เขาไม่ได้มาเที่ยวที่นี่เขาไปเที่ยวที่อื่น
อ้าวเหรอ นี่มาไวแล้วไปไวมากเลย โอ้ยขออนุญาตเจ้าของบ้านเด้อ
นี่ก็ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงอะไรต้นมะม่วงยักษ์ ดู
มาตรงนี้เลย โอ้หน้าเหมือนมากเลยนะ มันมีชีวิตมากเลยโอ้โห
นี่เป็นวัด ไม่เปิดให้เข้าใช่ไหม
เปิดเข้าชมตามปกติกรุณาเปิดและปิดประตูตาข่ายป้องกันรถ
เทวดา มีเทวดา สวยมากค่ะ
โอ้หนูว่าทำช่อง